ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยว Best Western Plus Carapace หัวหินกันนะคะ
เย้
โรงแรมนี้นะเพิ่งเปิดใหม่เมื่อปีที่แล้วเอง แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมืองหัวหินนะ แถมที่นี่ติดหาดเขาเต่าด้วย เป็นทั้ง Family Friendly แล้วก็ Pet Friendly Hotel เลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องกันนะคะ ห้องนี้คือห้อง
เย้ ห้องพรีเมียมมากมาก
Superior สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องก็มีครบครันเลยนะคะ แล้วก็ที่นอนนอน
ใช่ สบายมาก ที่นี่ให้น้ำวันละ4 ขวดเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็มีพวกชากาแฟให้ด้วย นอกจากนี้นะคะ ห้องนี้ยังมีอ่างอาบน้ำอยู่ที่ระเบียงด้านหลังด้วย
ใช่ใช่แล้วอ่างก็ใหญ่มากด้วย
ระเบียงก็กว้างด้วยนะ ห้องน้ำมีทั้งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในห้องน้ำก็มีครบครันเลยสำหรับสมาชิก Best Western Plus นะคะ เขามี Welcome Set ให้ด้วย มีอะไรบ้างคะ
มีผลไม้และขนม
และก็มีแซลมอนด้วย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
มีทั้งคุกกี้ เค้กบราวนี่ แล้วก็แซลมอนนะคะ เด็กๆชอบมากเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปสระว่ายน้ำกันต่อนะครับ
สระแรกนะคะเป็น Lagoon Pool
ก็จะทอดยาวไปตลอดตัวรีสอร์ทเลยนะคะ แถมมีจากุซซี่ให้เด็กๆได้ผ่อนคลายด้วย
ติดกันจะเป็น Aqua Play Zone สำหรับเด็กๆนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนน้ำขนาดย่อมๆเลย มีสไลเดอร์ให้เล่นสุดมันไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สไลเดอร์มีให้เลือกทั้งของเด็กเล็กและของเด็กโต
ของเด็กเล็กนะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหน้านะคะ มีทั้งสไลเดอร์ตรงแล้วก็สไลเดอร์โค้งๆนะ เด็กเล็กๆก็เล่นได้ ส่วนด้านหลังจะเป็นสไลเดอร์ยาวๆเลยใช่ไหม
ยาวๆ ไอ้ตรงที่มันอันเนี้ยค่ะ หนูลอยด้วย
สไลเดอร์ค่อนข้างแรงนะคะ เด็กๆลงมาก็ ตัวเบาๆเนาะก็จะแรงๆนิดนึง แต่ก็สนุกมากเลยใช่ไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ เล่นกันไปหลายรอบเลยค่ะ
มันเล่นไปกี่รอบครับ
มันไปห้อง
ห้ารอบเลยเหรอสนุกไหม
สนุก
ชอบอันไหน
ชอบทั้งสี่อย่างเลย
ทั้งสี่อันเลยแล้วไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า สนุก
รออยู่ อุ้ย โอ้
ขึ้นจากสระเราก็ไปเล่นอ่างกันต่อค่ะ
มามีทำฟองไว้รอเลยใช่ไหมฟองฟอดมากเลยชอบไหมเล่นฟองเนี่ย
ใช่ ชอบมากเลยค่ะ
แล้วห้องเราอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ เราก็เดินจากสระมาไม่ไกลใช่ไหมสะดวกมากเลยเนาะไม่ต้องขึ้นลิฟต์
ใช่
แช่กันอีกนานเลยเนี่ย
เล่นกันจนฟองหมดเลยค่ะ โรงแรมนี้ติดหาดนะคะ แต่ต้องให้พี่พนักงานขับรถไปส่งที่หน้าหาดค่ะ
จริงๆ ถ้าจะเดินไปก็พอเดินได้เนาะแต่ว่าให้พี่ไปส่งดีกว่า
ดีกว่าเยอะเลย ที่หน้าหาดก็จะมี
คาราเพส Beachfront Pool อีกสระหนึ่งนะคะสระนี้จะเป็นแบบ infinity view ด้วย แล้วก็หาดสามารถเล่นน้ำเล่นทรายได้นะ แล้วก็มีที่นอนพักผ่อนริมทะเลด้วย บรรยากาศชิลมากเลย
ใช่ นี่คือตะข่าย
ชอบไหม
ชอบนั่งบนตะข่ายมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ใครไปก็อย่าลืมไปที่หน้าหาดนะ แล้วก็เขายังมีคาเฟ่ด้วย ใครอยากกินน้ำกินขนมก็ไปได้เลย
เรากินอาหารเช้าที่ห้องอาหารวิสเค
ใช่ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาหารหลักของโรงแรมเลยนะคะ ให้บริการตลอดทั้งวันเลย แต่ว่าช่วงเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์พระชอบกินอะไรที่นี่ครับ
ซาลาเปา
เอาซาลาเปาใช่ไหมไส้กรอกก็มีนะคะ อาหารไทยอาหารพวกสลัดขนมปังเนี่ยก็จะมีครบเลยเด็กๆอิ่มอร่อยกันมากเลยค่ะ
มาเที่ยวที่นี่สนุกมากเลย
ถ้าใครอยากมาเที่ยวหัวหินที่ Best Western Plus Carapace หัวหินเนี่ย ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ บ๊ายบาย